ข้อ 17 ครับเขาบอกว่า กระดาษรูปสี่เหลี่ยมผืนผ้ากว้าง 16 ยาว 22 นะแล้วเขาพับครึ่งพับครึ่งพับครึ่งเนาะแล้วเขาถามว่า พอพับไปเรื่อยๆนะตามที่เขาบอกเนี่ยรูปสี่เหลี่ยมที่เล็กที่สุดที่เกิดขึ้นจะมีพื้นที่เท่าไหร่เนี่ยเขาถามว่าไอ้ตอนสุดท้ายเนี่ย นะครับ พื้นที่ตรงนี้เหลือเท่าไหร่ นะครับเด็กๆครับเวลาพับครึ่งเนี่ยพื้นที่ของมันก็ต้องเหลือครึ่งเดียวใช่ไหม
ค่ะ
นั้นเรามาดูนะครับ พื้นที่ สี่เหลี่ยมเล็กสุด จะเท่ากับ เราก็เริ่มต้นจากว่า ตอนยังไม่พับเลย พื้นที่ของมันก็กว้างคูณยาวคือ16คูณ22นะ แล้วพับครึ่งแต่ละครั้งพื้นที่จะโดนหารด้วย2นะ เราดูว่ามันเกิดการพับครึ่งทั้งหมดกี่ครั้งนะครับ นะจะได้รู้ว่าหารด้วย2ทั้งหมด กี่ตัวนะครับกี่ครั้งนะครับดูครับ ครั้งแรกนะครับพับครึ่งตามแนวกว้าง นี่คือครั้งที่1นั้นหาร2 1ตัวแล้วนะ แล้วพับครึ่งในทิศทางเดิมอีก1ครั้ง ก็คือพับครึ่งตามแนวกว้างเนี่ยอีก1ครั้ง ก็หาร2ไปอีกตัวนึงครับ เนี่ยครับนี่คือครั้งที่1นี่คือครั้งที่2นะ ต่อไปอีกนะครับ ต่อมานะครับ พับครึ่งตามด้านยาว นี่คือครั้งที่3ครับ พื้นที่ลดลงหาร2เป็นผลที่3แล้วพับครึ่งในทิศทางเดิมอีก2ครั้ง อ้าว ก็แปลว่าเกิดการพับในครั้งที่4กับครั้งที่5นี่คือครั้งที่4ครั้งที่5โอเคนะครับเกิดการพับ5ครั้งนะครับ ดังนั้น เราต้องหาร2ไป5ตัวใช่ไหม เอาตรงนี้ก่อนงงป่ะครับ
ไม่งงครับ
เนี่ยนะครับก็จะออกมาเป็นพื้นที่ เล็กสุด เนี่ยก็คือรูปนี้แหละครับ เอาเนาะ16เนี่ยมันเกิดจาก2คูณกันกี่ตัวครับลองนึกสิ16เกิดจาก2คูณกันกี่ตัว
8
เฮ้ย <laughs> นั่
5ครับ
นมัน
4ตัวค่ะ
4ตัว16เนี่ยมันเกิดจาก2คูณกัน4ตัว นะ4 8 16นะ16จึงตัดกับ2ไปได้4ตัวนะครับ นะ แล้วก็2ตัวนี้ไปตัดกับ22เลยได้11ครับ งั้นพื้นที่ที่เล็กที่สุดที่ได้มานะครับ จึงเท่ากับ11ตารางเซนติเมตรครับ อ่ะโอเค พอเข้าใจข้อนี้ยังครับ
เข้าใจแล้วครับ
ใช่ค่ะ
โอเค